นี่คือสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับพวกเราดังนั้นเราก็สามารถที่จะขอได้ เมื่อเริ่มเข้าสิบคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนในแต่ละคืนเราก็กล่าวว่าอัลลอฮุมมะอินนะกะอะฟูนตุฮิบบุลอาฟวะเอาฟะฟุอันนี เราอาจจะเพิ่มเติมขอให้กับตัวของเราขอให้กับครอบครัวเราฟะฟุอันนา ไออะฮลีนา ครอบครัวของพวกเรา หรือขอให้พ่อแม่ขอให้ญาติผู้ใหญ่ทั้งที่ตายไปแล้วทั้งที่ ยังมีชีวิตอยู่ ฟะฟุอันนาวะอันวาลิดัยนาวะอันญะมีอิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตอัลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาต เราก็สามารถที่จะ ที่จะขอได้ ในค่ำคืนนี้ซึ่งเป็นดุอามาซูดเป็นดุอาที่ถ่ายทอดมาจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็ไม่ได้หมายความว่า เราจะขอได้เพียงแค่นี้อย่างอื่นขอไม่ได้ เปล่า เราอยากจะขออะไรก็ได้ในค่ำคืนแห่งกอดัรนี้ ถ้าอยู่ในกรอบที่บทบัญญัติได้กำหนดเอาไว้ไม่เกินออกไปจากสิ่งที่ศาสนากำหนดเราสามารถที่จะได้รับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงประทานให้กับให้กับเราทั้งสิ้น
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ